สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ In Friends รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปพบกับหนุ่มหล่อสาวสวย ประจำมหาวิทยาลัยต่างๆ กับผมกอฟฟี่แซ่เจียครับ และในวันนี้ครับเราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต จะมาตามหาดาวหรือเดือนต้องติดตามชมครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมวันนี้เป็นแขกรับเชิญหนุ่มหล่อ แถมมันยังมาดกวนด้วยนะฮะอยากทำความรู้จักกับเขาหรือยังถ้าอยากแล้วก็ไปดูวิทยาแนะนำตัวกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับศิระสิมมีครับ แก๊ปครับอายุยี่สิบปีครับ เดือนคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนครับ สปอร์ตใจดีไม่มีรถขับครับไปไหนมาไหนก็ขี่จักรยานนะครับ ล้อแบนก็เดิน
และตอนนี้น้องแก๊ปก็ได้ยืนอยู่ข้างๆผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับขอเสียงปรบมือต้อนรับหน่อย ตบเอง ช่วยแนะนำตัวกับคุณผู้ชมทางบ้านสักรอบครับ
ได้ครับสวัสดีครับผมแก๊ปครับศิระสิมมีครับเดือนคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับชั้นปีที่สองครับ
น้องแก๊ปครับทำไมถึงเลือกเรียนที่นี่ครับ
รู้สึกว่าที่นี่น่าจะให้อะไรกับผมได้มากกว่าความรู้ครับ
และให้อะไรล่ะ
ความรู้ ไม่รู้ครับผมก็ต้องค้นหาต่อไป
อ๋อนี่สองปียังไม่เจอ
ยังเหลือครบสี่ปีน่าจะเจอพอดีครับ
<laughs> เจอตอนออกว่างั้น ถ้าอยากจะรู้จักเขามากกว่านี้รับชมต่อได้ในช่วงหน้าครับ และนี่ก็อยู่ในช่วงที่สองของรายการ In Friends ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงของการพูดคุย แล้วก็ทำความรู้จักกับน้องแก๊ปนะฮะมาดูกันนะครับว่าการเป็นเดือนของน้องแก๊ปเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
ก่อนอื่นเลยต้องถามก่อนว่าเป็นเดือนเนี่ยต้องผ่านอะไรมาบ้าง
ก็ผ่านมาเยอะครับเข้าคณะมาวันแรกที่เป็น
ครับ
first meet ครับ
ครับ
พอดีว่ามีพี่เขาชวนเป็นพี่ศิษย์เก่าที่โรงเรียนตั้งแต่มัธยม
อ่า ครับผม
แล้วก็เรียนที่นี่ด้วยเป็นพี่ที่นี่ด้วยเขาชวนไป
อืม
cast ละครเวที
แคสเลยเหรอ
cast เลยใช่ครับ
คือเจอหน้าชวนเลย
ใช่ตอนเย็นเย็นวันนั้น
ครับ
เย็นวันนั้นก็ชวนไปแต่ทีเนี้ยก็กลัวเพราะว่าผมผมรู้สึกว่าผมเป็นคนไม่ค่อยจริงจังแบบมันดูตลกจากละครเขาจะเสียหรือเปล่า
กลัว
แล้วก็เล่นตลกเขาไปแต่ปรากฏว่าเอ้ยติด
อ๋อ ติด
ติดใช่คงไม่ติดยาพี่อันนี้ไม่ไม่ติด
<laughs> อะไรจะเล่นเลย
ก็คือติดละครเวที
อ๋อ
แล้วก็พอหลังจากนั้นมันมีค่ายรับน้องค่ายรับน้องเนี่ยเป็นค่ายที่แบบเขาเลือกเดือนกันครับเขาก็ไปคัดเลือกที่ค่าย
ครับ อืม ครับ อืม
ก็ให้เพื่อนๆโหวตโหวตมาสามอันดับ
เขาให้เพื่อนโหวตนี่ก่อนโหวตเนี่ยเขาให้ทำอะไรปะ
ก่อนโหวตนี่ไม่เลยก่อนโหวตก็คืออยู่ในค่ายมาวันหนึ่งกว่าๆอยู่อย่างเดียวจะทำอะไรก็ทำเป็นกิจกรรมของค่ายไป
อ่า อยู่อย่างเดียว โอเค โอเค
แล้วเช้าวันที่สองเขาโหวตกัน
ครับ อืม
ทีนี้ก็ตามน้ำไปแต่ว่าตอนเย็นขึ้นเวทีแสดงความสามารถปรากฏเขาก็ประกาศว่าไอ้สามคนที่ชนะตอนเช้ามีใครบ้างเขาเรียกสามคนเลย
ครับ อ่ะ
เขาแจวแจวเรียกสมมติแบบชื่อออยใช่ไหมพี่แจวเรือจะไปดอยดอยขอเชิญน้องออยอย่างงี้ใช่ไหมปรากฏว่าเขาแจวเรือไปแอปแอปผมก็คิดแล้วเฮ้เพื่อนใครวะแรปป่ะแรป
อืม อ่า เออ นั่นเด็
ผมว่าไม่คิดว่าเป็นผมพี่ดูหน้าผม
เฮ้ย เราออกจะดูดี
โอ้ขอบคุณมากครับปรากฏเรียกน้องแก๊ปเอ้าดีใจก็เลยขึ้นไปไปแสดงความสามารถแล้วก็ตอบคำถาม
ครับ อืม อืมอืม เขาให้แสดงอะไร
แสดงอะไรก็ได้แต่ผมอ่ะมันมีคนตะโกนจากล่างเวทีบอกว่าให้ให้เล่นตลกตลกผมก็นึกไม่ออกแล้วทำอะไรดีผมเลยบอกว่าผมเรียนเสียงได้เรียนแบบเสียง
ว่า ครับ
เรียนเสียงเป็นติ๊กชิโร่
สักนิดไหมสักนิดไหมให้คุณผู้ชมดู
สวัสดีครับพี่น้อง
พอเรียนเสียงปุ๊บคนดูชอบ
ประมาณนี้แล้วก็ตอบคำถามเขามีคำถามมาก็ตอบไปปรากฏว่าได้รับเสียงปรบมือเราก็ดีใจเขาขอบคุณเพื่อนๆ
ครับ อืม เขาตบมือไล่เราหรือเปล่า
ตบมือเอ้ยเอาไปสักทีดิไม่ใช่
เออ ไม่ใช่
ตบมือชมก็ได้พี่
อ๋อโอโอเค
ชีวิตมีดีบ้าง
โอเคโอเคโอเคนี่ก็เป็นที่มาของการเป็นเดือน
ใช่ใช่ฮะ
หลังจากเป็นเดือนเนี่ย เราวางตัวต่างจาก นักศึกษาคนอื่นยังไงบ้าง
มันอาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆเพราะผมรู้สึกว่านักศึกษาธรรมดากับคนที่มีตำแหน่งไม่ว่าจะดาวเดือนหรือจะเป็นทูตกิจกรรมอะไรก็ตามเนี่ย
อ่า ครับ
ยังไงก็ต้องมีวิธีการดำเนินชีวิตที่แบบเป็นของแต่ละคนอยู่แล้วแล้วก็วางตัวก็ต้องวางตัวในสังคมที่แบบเป็นของตัวเองอยู่แล้วนั่นแหละผมก็เลยรู้สึกว่าไม่ไม่น่าจะต่างกันมากเพราะว่าผมไม่รู้สึกว่ามันมีแบบแผนที่จะต้องแบบเป็นคนดีสวัสดีครับอะไรเงี้ย
อ่าแน่นอน ครับ ครับ อืมอืม
อืมผมรู้สึกอย่างนั้นนะ
อืม แล้วอย่างนี้มันก็ไม่กระทบกับการเที่ยวของเราอะดิ
ไม่กระทบผมรู้สึกว่า
อืม
ในวัยของการเรียนก็ต้องแคร์เรื่องของการเรียนด้วยแล้วก็เราก็ยังมีแบบครอบครัวพ่อแม่อย่างนี้เราก็ต้องดูแลพ่อแม่ด้วย
ครับ อืม อืมอืม นี่ตอบให้ดูดีป่ะเนี่ย
ตอบให้ดูดีผมพูดตรงพูดตรง
<laughs> ตอบให้ดูดีป่ะเนี่ย พี่พูดเล่น เราเรียนวันละกี่ชั่วโมงฮะ
อันนี้แล้วแต่แต่ว่าอย่างวันอังคารนี่น้อยเรียนคาบเดียว
อ๋อแล้วอยู่หอเราทำอะไรบ้างครับ
อยู่หอก็ทำอาหารกินครับ
ทำเป็นด้วยเหรอเฮ้ยหน้าตาอย่างนี้แบบเป็นผู้ชายอารมณ์ดีทำอาหารเป็นด้วย
ทำอาหารกินครับใช่ โอ้โห ไม่มีปัญหาอยู่แล้วทำอาหารนี่ผัดกระพงกะเพรานี่สบายครับ
อ่ะมาดูไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตกันบ้างดีกว่า
ก็ส่วนมากพยายาม หาอะไรดูที่มันแบบสร้างสรรค์สร้างสรรค์เพราะว่าอยากอยากได้แนวความคิดใหม่ๆพยายามแบบ
สร้างสรรค์นะ อ๋อ
ดูทั้งสื่อจากทั้งไทยทั้งต่างประเทศอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
อยากได้แนวความคิดใหม่ๆเพราะรู้สึกว่าแบบในฐานะที่เราก็เรียนเรื่องสื่อมวลชนด้วย
ครับ
เรารู้สึกว่า บางที ในวงการแบบ สื่อไทยอะไรเงี้ย
อืม
เราอยากเห็นอะไรที่มันแปลกใหม่กว่านี้บ้าง
ใช่ใช่
เออก็เลยแบบพยายามหาความคิดใหม่ๆหาอะไรเงี้ย
งั้นอย่ารอช้าเลยทำเลยแล้วกัน
ขอให้ได้เริ่มก่อนดีกว่าอย่าใช้คำว่าทำให้เสร็จ
<laughs> โอเคโอเค นี่คือความคิดของน้องแก๊ปนะ
ฮะ
แล้วได้ข่าวมาว่าน้องแก๊ปเคยเป็นประธาน นักเรียนของโรงเรียนชื่อดัง
ใช่ครับ เคยเคยเป็นประธานนักเรียนครับโรงเรียนสงขลาวิทยาลัยครับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ
มีวีรกรรมอะไรแสบๆไหมฮะ
ก็มีครับว่าเตะเพื่อนที่เป็นตุ๊ดไปสองคน <laughs> ไม่ใช่
เตะตุ๊ด
ไม่ใช่ผมล้อเล่น
อ่า
แล้วก็มีทำทำงานโรงเรียนนั่นแหละฮะจัดงานโรงเรียนอะไรอย่างนี้แล้วก็ตอนหาเสียงตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็น
ครับ อืม เอาหาเสียงด้วย
ใช่หาเสียงตอนเป็นประธานนักเรียน
ทำไมต้องหาเสียงเราก็มีเสียงอยู่แล้วเนี่ย
ตอนนั้นเสียงแหบพอดีครับก็เลยพยายามหา
อ๋อก็เลยหาหาเสียงเพิ่มอ๋ออ๋อ
ใช่ครับ หาให้คนมากากันเราครับ
เอา อ๋อครับผม
แบบนั้นแล้วพอดีว่าแบบส่วนมากคนเขาแบบสวัสดีครับอาจารย์ที่เคารพรักอะไรเงี้ย
อืม
ผมรู้สึกว่า ผมอะเบื่อผมอยู่มาห้าปีแล้ว
เบื่อ ครับ
ตอนนั้นมันม หกไงผมก็เบื่อ
อืมอืม แล้วเราทำไง
อยากทำคลิป
อยากทำคลิป
ก็เลยทำคลิปขึ้นมาคลิปหนึ่ง
พอจะสาธิตได้ไหมว่าใจความในคลิปเป็นยังไง
ใจความในคลิปก็คือเป็นคลิปที่ผมเดินบนตึกเรียน
ครับ
แต่ว่ามันจะเป็นการเดินที่เดินเดินถอยหลัง แล้วเหมือนเสกดอกกุหลาบขึ้นมาจากพื้นแบบ
อ่าโอเค
กุหลาบมันจะเด้งขึ้นมา
โอเค
อ่าประมาณนั้นก็คือผมสื่อว่า เหมือนโรงเรียนสวนกุหลาบใช่ไหมก็คือถ้าเลือกผมเนี่ยสวนกุหลาบจะกลับมาสวยงามเหมือนเดิมอ่า
ครับ <laughs> สุดยอดจริงไอเดียสุดยอดจริง
ก็คือเดินเดินแล้วปาดอกกุหลาบทิ้ง
อ๋อเออ
แล้วรีวายตอนตัดต่อก็รีวายคลิปมันก็เลยกลายเป็นเดินถอยหลังแล้วกุหลาบเด้งขึ้นมา
อืม ครับ นี่ก็คือ ส่วนหนึ่งของน้องแก๊ปนะครับ ถ้าอยากรู้จักเขามากกว่านี้ก็รับชมต่อได้ในช่วงหน้าครับ และนี่ก็คือช่วงสุดท้ายของรายการ In Friends ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงของการโชว์ความสามารถพิเศษ และในวันนี้น้องแก๊ปจะเอาอะไรมาโชว์ก็ไปฟังจากปากเขาพร้อมๆกับผมเลยดีกว่า
จะร้องเพลงครับแต่ว่าร้องเพลงเป็นเสียงของศิลปินคนนั้นๆครับ
ร้องร้องร้องเรียนเสียง
อ่าครับผม
งั้นพอจะ sample นิดได้ไหม
ได้ครับไม่มีปัญหา
โอเคงั้นก็เริ่มที่ศิลปินคนแรกแล้วกัน
ครับ
ติ๊กชิโร่
ฟ้ายังมีมนต์
พี่ป้อมอัศนีวสันต์
ฝนยังมีวันแรง
พี่อ่านเถอะเธอ
ตลาดยังมีกิ่งแพง
โอเคเก็บไว้ก่อน
โอเคเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนแต่ก่อนที่จะให้น้องไปแสดงเนี่ยต้องขอขอบคุณน้องแก๊ปนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมกับทางรายการของเราขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับแล้วก็ขอขอบคุณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำอ่าตอนนี้ก็ถึงเวลาสมควรแล้วที่เราจะไปชมน้องแก๊ปร้องเลียนเสียง ชมกันเลยดีกว่าครับ
เธอรักแล้วช้ำรักมันทำลาย ทำลายจิตใจ ให้เราเป็นบ้า เพราะรักเสีย เสียเพียงน้ำตา ที่เราไม่เคยเสียให้ใคร ตุ้ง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  เก็บความรักที่พ่ายแพ้ ของคนคนหนึ่ง ทิ้งความเจ็บช้ำที่ก่อกินในใจ ทิ้งลงแผ่นน้ำ แล้วลืมทุกอย่าง นั่งมองดูความรักลอยไป ปล่อยให้ไหล ไป ให้ลอยลงสู่ทะเลให้หาย ไป ให้มันอย่าคืนย้อนมา ทิ้งไป เพราะรักนั้นทำกับเราให้ช้ำใจ ให้ไปไกลๆให้ลอยไปไกลไม่มีอะไรต้องเหลือ ทิ้งแล้วทุกอย่าง ขอบคุณครับ
และในวันนี้ฮะรายการ In Friends ของเราก็ได้หมดเวลาลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนจะจากลากันไปก็ฝากกดไลค์ที่ Facebook Fanpage In Friends ด้วยครับ และอีกหนึ่งช่องทางครับ YouTube Channel Comm Arts B S R U วัน เหมือนเช่นเคยฮะจะจากลากันไปต้องมีคำคมประเพณีของ In Friends นั่นเอง แต่ว่าคำคมในวันนี้จะเป็นเกี่ยวกับทีมงานทุกคนนะฮะ ขอฝากถึงทีมงานเลยนะครับว่าถึงจะเข้างานสายอ่ะแต่ก็ออกงานตรงเวลาสวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ อย่าลืมนะครับ ติดตาม In Friends นะครับ รายการ In Friends โดยการเข้าไปกด Facebook ครับ กดไลค์ที่เพจ In Friends หรือว่าไปที่ YouTube Channel นะครับ Comm Arts B S R U วัน นะฮะ ทุกๆ วันจันทร์ อาจจะเลทไปวันอังคาร ก็ต้องติดตามดูกันนะครับ เพราะรายการดีจริงๆ ครับผม In Friends ฟินและอินไปกับ Friends
เป็นเดือนเนี่ยต้องผ่านอะไรมาบ้าง
ก็ผ่านมาเยอะครับ ตอนแรกตั้งแต่ช่วงแรกเลยก็คือ
ผ่านอะไรมาบ้าง
ก็
ผ่านรถเมล์ผ่านผ่านโรงเรียน
อ่าป้ายป้ายรถเมล์ผ่านวินมอไซค์ด้วย
โอ้จริงเหรอ
จะมีผ่านแท็กซี่นิดนึง
แล้วผ่านปั๊มยามปะ
ผ่านมาครับ แล้วก็สวัสดีนะยามครับ สวัสดีครับ